เด็กๆลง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 ไปย้ำสิลงไปย้ำดูที่แล้วเหยียบปลาดูที่ว่ามันจะมีไหม
ได้ครับ
แม่แมงอะไรหรออยู่บนอยู่บนน้ำได้
มีค่าจ้างบ่ครับ
พ่อ
ฮะ
แมงอะไรอยู่บนน้ำได้ตรงนั้นน่ะ
จะเลี้ยงก็จะเลี้ยงอยู่ให้กินอยู่ยังจะมาให้จ้างอีก
พ่อ
เอาไหมดี ปลาฟรีเดียวไหม
แมลงอะไรอ่ะมันอยู่บนน้ำได้
ไหน
ฮะ
อะไรเหรอ
แมงอะไรอยู่บนน้ำอะวิ่งอยู่
ไม่รู้
แมงมุมน้ำแมงมุมน้ำแมงมุมน้ำ
เส้นเราลงไปได้บ่ บ่ใส่เนาะ
เนี่ยบอกเด็กๆมาจับปลา ไหนดูสิ ไหนดูสิตัวใหญ่ไหม อ่ะตัวใหญ่ไหม
มันเป็นกำลังใจแมน
มาดูสิจับดูสิได้ไหม
ว่าเคยโดนปลา
นี่ครับมาลุ้นกันครับพี่น้องเฮา
เลือด
ลุ้นกันเนี่ยเมื่อแรกก็ไปแปะสะ
ไปนัดยัง ในในเลือดยังจำไม่ได้
นี่เอามาแปะสะ
เลยต้องกินยาเม็ดไป
โอ้โหเด็กมาป้าโต
ปลากัดหลัก
ครอบครัวหันษา เอารุ่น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 ว่าจะได้บ่
ย่านมีงูเว้ย
เอร้อยเอ็ดโอ้โหปลาเยอะแยะ
ลงไม่ดี ฮะ
มันมีสองตัว
เจ้าบ่ลงบ่อยอ่ะ
เอามาลุ้นกันนะได้บ่อยู่หัน เด็ก
อุมีสองตัวอุ
โอ้โห
มีสองตัว
ปาด
กูว่า กูว่ายังคือไห้
บ่าวสุริยามาจับปลาครับหลังจากขึ้นออกจากสนามโคกระบือ นี่ครับ มาทายให้พี่น้องบรรยากาศครับอยู่ที่เขตตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อืม ช่องเดียวก็มา เจ๊ใหญ่ใจดีก็มานน โอ้ยระวังเด้อได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
โอ้โหมาดูหน่อยมาดูหน่อยมาดูหน่อย ไหนมาดูหน่อย
ว่ามันมีสองตัวนี่ว่า
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
เมฆไม่ลงมาจับปลาหรอก
โอ้โห สีย่างเฮ้ยสีหยังนี่เฮ้ยที่แปะซะ โอ้ยเสียดายเงินเด้ซื้อมานี่ไหม ไปซื้ออยู่ตลาดย่างดี
เอามาเบิกความราคาสอบมื้อนี้ค่าน้ำมันเกินอีก
โอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวดูดิ เด็กๆลง ลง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 ไปย้ำสิลงไปย้ำดูที่แล้วเหยียบปลาดูที่ว่ามันจะมีไหม
ได้ครับ
แม่แมงอะไรหรออยู่บนอยู่บนน้ำได้
มีค่าจ้างบ่ครับ
พ่อ
ฮะ
แมงอะไรอยู่บนน้ำได้ตรงนั้นน่ะ
จะเลี้ยงก็จะเลี้ยงอยู่ให้กินอยู่ยังจะมาให้จ้างอีก
พ่อ
เอาไหมดี ปลาฟรีเดียวไหม
แมลงอะไรอ่ะมันอยู่บนน้ำได้
ไหน
ฮะ
อะไรเหรอ
แมงอะไรอยู่บนน้ำอะวิ่งอยู่
ไม่รู้
แมงมุมน้ำแมงมุมน้ำแมงมุมน้ำ
เส้นเราลงไปได้บ่ บ่ใส่เนาะ
เนี่ยบอกเด็กๆมาจับปลา
โน่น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 
ไหนดูสิ โอ้ยเหยียบมานี่
จะใส่รองเท้าไปได้นะ
ไหนดูสิ
มาเซลฟี่เลย
ไหนดูสิ
ไปว่า
โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ยเหยียบงูหรืออะไรเนี่ย
อย่างงูที่อะไร
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับปลาตัวหนึ่ง นี่ครับ
อ่ะเปิดเปิดเปิด
ขย่ำหาขย่ำหา จับปลาครับนี่
ข้างดำเหรอ
สระปลาไม่เสร็จกลัวจะมืดก่อนกลัวจะไม่ได้กิน
ไว้
เหยียบเอา
นั่นนั่น
ก็เลยเดินหาเหยียบเอา
เหยียบ
เหยียบปลาให้มันดิ้นก่อนใช่ไหม
ใช้เหยียบเอา ใช่
ให้มันดิ้นก่อน
ปลาหมอคางดำ ปลานิลน่ะ
ก็เคยไปเคยใส่มอเตอร์ไซค์แล้ว
ปลานิลคางดำ
โบหน้าพี่โบ
โอ้โหเอา หาปลาครับ จับปลา เดินไปดูบางนี่ครับผม
ปีนั้นมีสนามกับคน
ได้ละ
มาจับปลาปลา
โอ้มีโอ้
ทางนี้ไหม
แมนน้ำบ่มี
ไหนดูที ปลาตัว
อย่าไปมันสิตม
ได้ไหมแล้ว
หอยคันบอกหอยคัน
ล้นวะ
จกเบิ้งได้นี่จกเบิ้งก็ได้มันยังอยู่ตีนจกเบิ้งเนี่ยอยู่ใต้ตีนจกจงจงไป อะไรเนี่ยอยู่ใต้ตีนอยู่ใต้โป้ตีน
เปิดเปิด
อะไร
เฮ้ยปู
โอ้ปูเอาขึ้นมาตัวปูใหญ่แม่ตัวทอฟ้ามือแม่ปูแม่คือเบา
บ้าเอาเลี้ยงไว้
นี่ครับจับปลาครับมันนี่หาเนี่ยกินแรง
ใครจับจะให้คนละตัวกลับบ้านเลยเนี่ย
บัวเราชาติไปโทรศัพท์อยู่แล้วเร็วเนี่ย
เอาเลย เห็นไหม โอ้ยไหนดิโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่เร็ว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  เร็วมานี่มานี่หนารุ่นครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ยายเอาเอาเอามือสองมืองูมายาย
งงเมืองไหนนี่โทรศัพท์
โทษสามารถใช้ยาไหมมา
ไม่ไม่จับ
รอดดากไปปะ
ถ้าให้เซียนเพิ่นจับเอ๊ะ
รอดดากไปปะ
จะอย่าไปบอก
นี่มาดูตัวใหญ่นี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 ่เห็นแผงนี่นี่
นี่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 
โอ้โหอ่ะ เห็นแผงอยู่นี่ ดูสิ ปลาไหลครับครับผมมันนี่สนุกจับปลา เอฟซีบ่าวสุริยามาเด้อจับปลาทุกคนครับบัดนี้ ทั่วโลก ทั่วนคร ร้อยสามสิบหกประเทศมาเด้อ นี่ครับลุ้นนิดหน่อยครับลุ้นจับปลาเด้อ ลุ้นจับปลา
มาลงนี่
โอ้โหเอาดูสิ อย่าเพิ่งไปปีมันตายเด้อ
เดเดเปิดไว้เดเปิด
ให้มันทนทนมันจะได้กินหลายวัน นี่ครับได้แล้วครับ นี่ฮะ
ไปโหมดภาพยนตร์
โอ้ย
เดี๋ยวไป
เร็ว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  เออเร็วเร็ว
เอาไว้หันได้บ่
ได้ไหม นี่ครับพี่น้องจับปลามานี่สนุกสนานครับจับปลา เด็กๆก็มาช่วยกันช่วยดูไม่ใช่ช่วยจับ
เอาไปตัวนี้ป่ะ
เนี่ย
ที่หยุด
ช่วยดูไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยจับ
ฉันคิดว่าหนัง
ไหนดูได้ไหม
ปกติเราจะปลาเก่งตัวน้อย
หนังผีบ้าแล้วเนี่ย
ไหน นี่ครับรุ่นครับปลานิ่มใหญ่
อุ้ยปลาคอ
แปะสะ
ฉันว่านะหนัง
กูอยากเก็บปลาคอเลย
โอ้โหนี่
เรื่อง
นี่นี่นี่
ครับตัวนี้ ถึงถึงโลไหมหรือว่าครึ่งโล
เอาเปิด
เปิดเลยเปิดเลย
หนังเรื่องตอนป่า
ประมาณเครื่องโลครับ
ประมาณครึ่งโลนี่ครับครึ่งโล
กินน้ำมันน้ำไป
นะครับ
อุ้ยตบหน้าพี่
ฮะ
นี่
ทำไม
น้ำไปเนี่ย
น้าไม่เมฆวะ
นายแม่นแม่นแล้วอุ๊บ
ตบทำไม แม่น้องเมฆตบหน้าอาย
เป็นไรกัน
ครับมาจับปลาน้ำกันนะครับผม มื้อนี้หาปลาไปต้มหาปลาไปสะ เดี๋ยวมื้อนี้หาเมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ เมนูแซ่บๆหลังจากเมนูแซ่บๆแล้วก็สิพาพี่น้องไปเข็ดกินน้ำกันนะครับ
ปลาทอด
มื้อแลงครับ มื้อแลงเฮาให้กินน้ำกัน
เดี๋ยวนี่คำ นี่คำนี่คำ
ไปเอากล้วยซอยพ่อแม่ ดูดีบอกว่าหัวหน้าแก่งคือบ่ลงมาวะ
อ่ะ อย่าเพิ่งนะโอ้โหนี่ครับกำลังลุ่นครับรุ่นจะได้บ่ครับรุ่นจะได้ไหม โอ้โห
เทียนเก่าเด้
เซียนเก่า โอ้โห <laughs> สมัยตะกี้กับแม่นี่ว่าที่หากิน
อ่า
ตัวนี้ไหม เออตัวใหญ่เลย
นี่รุ่นครับพี่น้อง เนี่ยมาแรง มาแรงเผาปลา ตอนเย็นเผาปลาด้วยกันเอาขากันเร็วเร็ว โอ้เร็วนี่นี่นี่กัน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 เอามามาวิ่งมา เอาตัวจับดูสิ นี่ครับเอาเอาสวิงมาที่อาเตี้ยสวิงมาที่
รู้สึกมันเหยียบปลาเลยเมื่อกี้
ใช่ไหม
น่าเหยียบปลาครับเมื่อกี้เห็นหนีไปแล้ว
พี่มาหวิงมา
วิ่งมานี่เอา
แม่นแม่มันมันหัวตัว
นี่เอาลุ้นเลยครับลุ้นเลย นินใหญ่โอ้โหโหเอามาดูที่อาเตี้ยมาดูที่ก่อน โอ้โห ประมาณครึ่งโลหรือหรือโลครึ่งเนี่ย
โมโหครับ
ครึ่งโล ไปครึ่งโล
เหยียบปลาเมื่อกี้
ลาพี่น้องเฮาเมื่อแรง หลังจากหาปลาแล้วเรียบร้อยสนุกสนานหาปลาเรียบร้อยเมื่อแรงเฮาไปเฮ็ดกินน้ำกันครับ แปะซะปลาเผาปลา สิเผาปลา อบเกลือนะครับเผาปลาอบเกลือ
ดอกไม่ออกนะ
ไป ไปพี่น้องเฮา ไปพี่น้องเฮากลับบ้าน กลับบ้านไปทำกิน เอาทำไมมานั่งเล่นแมวอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ไม่กับเขาเขาอะไรติม
ไปละ
เขาไม่คุยด้วยเหรือทำไมนอนนั่งอยู่คนเดียวไปเร็วๆไปเร็ว
ขอได้ไปได้ไหม
เอาไปเลยไปเลยของใครเนี่ย ไปกลับบ้าน ตอนนี้หลังจาก เจ็บป่ามาจากสาเรียบร้อยนะครับนี่กลับมาได้ได้มาอย่างนะครับนี่ พี่น้องนี่ครับนี่ไป ไปดูหน่อยครับตัวนี้ นี่ดูก่อน
ไม่ที่ที่มันจะคือมันแห้ง
นี่ครับ
คือมันสุกเกิน
ย่างปลาย่างปลานิ่นถือว่าตึกยุสานะครับ
ได้แล้วเนี่ย
นี่
คือย่างสุกเกินแล้วก็
ย่างเรียบร้อยนี่ไงดูสิเนื้อหวานไหมดูสิหวานไหม
มันช่วย
หวานช่วยนี่ครับพี่น้องมา
เป็นไง
โอ้
พี่น้องมา นี่อยู่นี่มีอย่างแต่ผู้ไปจับปลาน้ำกันนี่ครับตอนเว้น จับปลาน้ำกัน นี่ครับ
กินแก้มได้เลย
อร่อยดี นี่ มีแก่มีแก่น้ำเก๊กฮวยด้วยใช่ไหม
เก๊กฮวยบูด
เก๊กฮวยอะไรนะเก๊กฮวยบูดอันนี้ก็บูดนี่เก๊กฮวยบูดเนาะนี่เก๊กฮวยบูดนี่ อ่ะมากินข้าวน้ำกันนะครับข้าวแรงน้ำกันครับผม
ไหนบ้างอย่าไข่มดแดงให้กินนะ
อืม
ฮะ
โอ้นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างจะ
นี่ครับปลาเนื้อมันหวานครับย่างเขาเรียกไอ้กระดาษอะไรที่ห่อนี่ฮะเขาเรียกกระดาษอะไรนะ อะไรนะ
ไม้กวาด
กระดาษกระดาษฟอยล์กระดาษฟอยล์ สีเหลี่ยมๆครับพี่น้องมากินน้ำกันนะครับเขาแรงครับมันนี่ บ่าวสุริยา หลังจากไปจับปลาอยู่สามมันนี่ปลาร้ายครับนี่ ได้ยินว่าข่าวว่าปล่อยด้วยใช่ไหม
แม่นครับ
ปล่อยปล่อยไว้เยอะไหมปล่อยไว้ถึงร้อยตัวไหม
เอาศูนย์สี่สามตัวครับ
ประมาณเก้าสิบเก้าตัวนี่
เก้าสิบเก้าตัวแสดงว่าเอามาแค่สองตัวนี่
ศูนย์สี่สี่ สิบบาท
อ้าวยกมาย้ายเตา ตอนนี้ ตอนนี้ย้ายเตาก่อน ย้ายเตา
เดี๋ยวต้นเดียว
บอยเอาข้างล่างไหมเอาพี่น้องกันไหม
ย้ายเตาเรียบร้อยนี่ย้ายเตาเรียบร้อย ตัวละตัวละโลถึงไหม
ห้าถึงแปดขีด
ห้าถึงแปดขีดถ้าสองตัวสามตัวก็ ครึ่งโลครึ่งโลกำลังกินเนาะเนื้อหวานไหมกินเมื่อกี้เนื้อหวานไหม
หวานช่วย
หวานช่วยนะครับไปครับไปดู การกินกันครับ